สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนเขียนพวกการทำพวก for loop นะครับ คราวนี้เนี่ยตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับไอ้ตรง demo ผมเนี่ยก็จะเริ่มมี underscore แล้วก็อาจจะบอกชื่อเรื่องนะครับในแต่ละตอนจะได้พอเดาทางได้ว่าโฟลเดอร์นี้เกี่ยวกับเรื่องตอนไหนนะครับ ก็เบื้องต้นผมได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า demo หก นะครับ for while ก็ในคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบ loop นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบ for แล้วก็แบบ while แต่จริงๆแล้วนะไอ้เจ้าตัว while loop ในภาษา Go ไม่มีนะครับ มันจะใช้ for แทน ซึ่งทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเริ่มมาจาก for ก่อน ก็โอเคแหละ ผมทำการสร้างโครงแบบนี้มารอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการเขียน for loop เลยนะครับ ผมขออนุญาตที่จะเขียนเป็นลักษณะฟังก์ชันแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า fn แล้วก็ for แล้วกันนะครับ ก็เราสามารถใช้ตัว snippet ได้ด้วยกันพิมพ์ก็ for ครับ แล้วก็ enter นะครับ ก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ gen mail เลย คราวนี้เนี่ยโดยเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถทำการตั้งชื่อนะครับตัว index นะครับหรือตัวตัวแปรนะครับก็คือ i เนี่ยได้เลย อย่างเช่นผมต้องการเป็นคำว่า index ผมก็สามารถพิมพ์กันไปได้ ดังนั้นสามารถกดปุ่ม tab นะครับเพื่อจะไปเปลี่ยนชื่อนะครับของเจ้าตัวตัวแปรตัวนี้ก็คือตัว limit นะครับ ก็กด tab ก็จะเป็นตัวนี้ เช่นผมต้องการจะบอกว่าให้มันทำการวนลูปนะครับ <coughs> ศูนย์ถึงสิบนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเป็นคำว่า สิบโอเคไหมครับ แล้วก็กดแท็บอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเงื่อนเขาเรียก operation นะครับ เช่นทุกครั้งที่วนลูปให้มีการบวกเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดศูนย์ถึงสิบเนี่ย ตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นเครื่องหมาย น่าจะเป็นอย่างนี้มั้ง ผมจำไม่ได้เหมือนกัน รู้สึกจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็คือตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบนะครับ คราวนี้บางคนอยากจะใส่ for งี้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใส่ for งี้เดี๋ยวมันจะ error นะครับ syntax ก็ในกรณีนี้ไม่ต้องใส่ for แต่ถ้าเกิด condition เราเนี่ยหรือเงื่อนไขนี้มันเยอะ <coughs> โทษทีครับ ตรงบริเวณนี้เราสามารถใส่ for ได้ในเงื่อนไข แต่ว่าตรงข้างนอกเนี่ยเหมือนจะใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็จะทดสอบโดยการให้มัน print อะไรบางอย่างออกมาแล้วกัน ก็โดยการใช้ fmt นะครับ print นะครับ ก็ใช้เป็น printf นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคำว่า index นะครับ percent d นะครับ แล้วก็ใส่ index เข้าไป ในเคสนี้ผมต้องการมันขึ้นบรรทัดใหม่ทุกครั้งก็ใส่ ln เข้าไปแล้วกันนะครับ เอาละในเคสนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมจะลองทำการเรียกเจ้าตัวฟังก์ชันนี้ดูแล้วกันนะครับเป็น fm for นะครับ ผมจะทำการ run มันนะครับ ก็ go run index นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำการพิมพ์โค้ด index ศูนย์ถึงสิบ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดมาก ก็ โทษทีครับ คราวนี้ในกรณีของกรณีเขาเรียกว่า for loop ล่ะทำยังไงนะครับ ก็ ผมก็ฟังก์ชันอีกทีนะครับ แล้วก็ while นะครับแต่ถ้าที่ไม่ใช่ for loop แบบที่เป็น while loop นะครับ ก็อันนี้ทำยังไง เบื้องต้นก่อนนะครับมันไม่มีเจ้าตัว คำสั่ง while loop นะครับมันไม่มีนะครับ เราต้องใช้ for แทนครับ ในกรณีเนี่ยเราจะใช้ while loop ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้มัน initial ค่าเริ่มต้น นะครับ ก็คือเราต้องการจะวน loop โดยใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ ซึ่งเอาล่ะ ในกรณีนี้เนี่ยเราก็ให้นึกภาพถึง for ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เงื่อนไขเข้าไป เช่นนะครับ index ต้องน้อยกว่า ยี่สิบ แล้วกันเอาน้อยกว่า ห้า ดีกว่า ง่ายๆนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดแน่นอนครับ อันนี้มันเดี๋ยวมันจะ error เนื่องจากว่ามันยังไม่รู้จักตัวแปร ห้า นั้นเราต้องเขาจะตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเรามีตัวแปร ห้า ก่อนหน้าไอ้เท่าที่ตัวแปรชื่อ index นะครับ เราต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเรามีตัวแปร index นะครับก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ทำการสร้างตัวแปร index แบบ short form ขึ้นมานะครับ เท่ากับ ศูนย์แล้วกัน แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเราทำการรันแบบนี้เลยนะ เช่นผมก๊อปนะครับบรรทัดนี้มาใส่ มันก็จะ error นะครับ เพราะมันจะวน loop มันจะเกิดสภาวะโปรแกรม crash คุณต้องอถ้าเกิดเป็นเครื่องเครื่อง Mac นะครับ ก็ต้องมาที่ ไอคอนที่ชื่อว่า Apple นะครับ แล้วก็ Force Quit แล้วก็ทำการปิด วี เอส Code ไปเลย ถ้าเป็นเครื่อง Windows ก็ต้อง Control Alternate Delete แล้วก็เข้า Task Manager ถ้าคุณไม่เผลอรันในตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีการออกจาก loop เลย เพราะว่าตัว index เราไม่ได้เพิ่มค่าให้มันถูกต้องไหมครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์แล้วก็เงื่อนไขนี้ก็จะเป็นจริงตลอดไปดังนั้นต้องอย่าลืมที่จะทำการบวกบวกมันด้วย คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าการใส่ operation บวกบวกแบบนี้มันจะไม่ยอมนะครับ เราต้อง บวกบวกที่ด้านบนนะครับ ก็ index บวกนะครับ อย่างนี้ได้ เอาล่ะ ผมก็จะทำการลองเรียกให้ดูนะครับ โอเค ก็ enter ครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะเป็น index นะครับ หนึ่ง จนถึง ห้า นะครับ ก็ในเคสนี้ก็เพื่อง่าย อันนี้คือเป็นลักษณะ while loop นะครับ ตรงนี้นะครับก็ที่มันเป็นหนึ่งถึงห้า ก็เพราะว่าเราทิ้ง logic ของการเพิ่มเนี่ยไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้ที่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ รับที่ได้ก็น่าจะเป็นศูนย์นะครับ จนถึง สี่ มากกว่านะครับ โอเคนะนะครับเอาละก็ประมาณนี้ ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อนิดนะครับว่า for index แล้วกันนะครับ เพื่อให้มัน พอเห็นภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> while index นะ แต่จริงๆ มันไม่มี while นะครับ ก็อย่างที่บอก นะจะได้ เอาล่ะ แล้วนี่ก็คือการเขาเรียกว่า ใช้ syntax นะครับ แบบวน loop ในภาษา Go ซึ่งเดี๋ยวจะยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ